ค่ะทุกประเด็นกับ NVT ค่ะเนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะปัญหาเรื่องก่อการร้ายหรือว่าอาชญากรรมอาจจะมีเพิ่มขึ้นนะคะโดยภารกิจของหน่วยกองบัญชาการตำรวจสันติบาลสํานักงานตำรวจแห่งชาติค่ะมีภารกิจในการรักษาความปลอดภัยให้กับบุคคลสําคัญรวมถึงสถานที่สําคัญด้วยนะคะโดยจะมีการฝึกฝนกําลังพลค่ะให้เพิ่มการทํางานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ชุดปฏิบัติการพิเศษเสือดำรุ่นที่สองมีตำรวจ37นายได้รับการฝึกอบรมเป็นเวลา14สัปดาห์อย่างเข้มข้นโดยเน้นทักษะยุทธวิธีการเรียนรู้เรื่องของอาวุธการใช้อาวุธปืนต่างๆ การฝึกตรวจค้นหาวัตถุระเบิดเป็นต้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในภารกิจถวายความปลอดภัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมบราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ตลอดจนการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญและสถานที่สำคัญ วันนี้ค่ะเราจะพาไปดูชุดปฏิบัติการพิเศษเสือดำรุ่นที่2นะคะซึ่งพวกเขาได้ฝึกอย่างเข้มข้นมาเป็นระยะเวลา3เดือนค่ะซึ่งในส่วนนี้เองเขาก็พร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ <St atic> การสาธิตรูปแบบการอารักขาและรักษาความปลอดภัยของผู้นำและบุคคลสำคัญในระดับรุนแรงที่มีการก่ออาชญากรรม โดยชุดปฏิบัติการพิเศษเสือดำกองบัญชาการตำรวจสันติบาลซึ่งมีหน้าที่ป้องกันและนำบุคคลสำคัญหลบหนี<ด><ไ>ออกนอกพื้นที่อันตรายให้เร็วที่สุดโดยบุคคลสำคัญต้องปลอดภัย<ไ>ปฏิบัติการทั้งหมดใช้เวลาไม่เกิน10นาทีสามารถเคลียร์พื้นที่ได้เหตการเป็นปกติต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษจึงต้องมีการตารวจจับนงพลให้ล็อกต่อการปฏิบัติหน้าที่ เนื่องกากสถานการณ์ในปัจจุบันนะ่ครับทั้งงานการก่อกร้ายก็ดีหรืออาจญากรรมต่างๆก็ดีมันมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราฝึกข้าราชการตำรวจเรานะครับซึ่งมีหน้าที่หลักอยู่แล้วในการดูแลความสงบเรียบร้อยให้มีขีดความสามารถนะครับพูงานดูแลความสงบเรียบร้อยตั้งแต่ระดับเบาๆจนถึงก็ทั่งมีเหตุวิกฤตรุนแรงเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่มีความสําคัญอย่างมากที่ที่เราจะต้องเือทุกหน่วยครับจะต้องมีการพัฒนาฝึกฝนเรื่องพวกนี้โครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการพิเศษเสือดำ เน้นการฝึกทักษะยุทธวิธีระดับสากลนรวม14สัปดาห์มีการฝึกอย่างเข้มข้นที่ค่ายหนาเรสวนกองบัญชาการตำรวจตะเวนชายแดน6สัปดาห์และศูนย์พัฒนาด้านการข่าวกองบัญชาการตำรวจสันติบาลอีก8สัปดาห์โดยเน้นยุทธ,ธวิธีอาทิการฝึกใช้อาวุธปืนการตรวจค้นทางวัตถุระเบิดการรบระยะประชิดการโรยตัวด้วยเชือกการขับขี่จักรยานยนต์แบบปลอดภัย และการปฏิบัติการร่วมทางน้ำและทางอากาศและต้องผ่านการทดสอบสมรรถภาพด้านร่างกายและจิตใจสำหรับรุ่นที่สองมีผู้ผ่านการฝึกทั้งหมด37นายช่วงที่อยู่ข้าราชรสวนจะ,จะฝึกเน้นทางด้านร่างกายแล้วก็ยุทธวิธีจะก็โหดบ้างครับรแต่พอมาฝึกที่นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการใส่รายละเอียดลงไปใน,ในงานของการอาะไรคาบบคคลสำคัญคร,รู้สึกยังไงบ้างรรที่เราเป็นส่วนหนึ่ง รู้สึกภูมิใจนะครับเพราะว่าทําให้ช่วง,รงแรกๆก็เกือบไม่ไหวครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ร่างกายอยู่ตัวแล้วรู้สึกภูมิใจที่ผ่านผ่านหลักสูนรนี้ได้ครับกองบัญชาการตํารวจสันติบาลเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสาคัญเกี่ยวกับงานด้านการข่าวความมั่นคงและการถวายความปลอดภัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมบราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ตลอดจนการรักษาวความปลอดภัยบุคคลสําคัญ และสถานที่สําคัญซึ่งต้องใช้บุคลากรที่มีความสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพการฝึกชุดปฏิบัติการพิเศษเสือดํารุ่นที่2ได้จบหลักสูตรแล้วตํารวจทั้ง37นายจะต้องลงสนามปฏิบัติงานจริงซึ่งพวกเขาทั้งหมดก็มีความมั่นใจและสามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มกําลังความสามารถเพื่อชาติศาสตร์พระมหากษัตริย์และความสุขของประชาชน ชุดปฏิบัติการพิเศษเสือดํารุ่นที่2ค่ะพวกเขาแล้วเสร็จในการฝึกอบรมแล้วนะคะพวกเขาก็ยังมั่นใจอีกค่ะว่าถ้าลงสนามจริงพวกเขาจะสามารถทํางานได้อย่างมีประสิทธิภาพทุกประเด็นกับ NBT วันนี้สวัสดีค่ะ